สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมญาณดวงหนึ่งค่ะ วันนี้ผู้จัดทำจะมาอธิบายเรื่องพระสทาปริภูตะ หรือชื่อภาษาจีนว่าฉางปู้ชิง ตามที่พระพุทธองค์ทรงเล่าไว้ในสัทธรรมปุณฑริกสูตรค่ะ พระพุทธองค์ทรงเล่าว่าในสมัยหนึ่ง ซึ่งก็เป็นอดีตชาติของพระศากยมุนีพุทธานี่แหละค่ะ ทรงเกิดเป็นพระโพธิสัตว์สงฆ์นามว่าสทาปริภูตะ หรือภาษาจีนที่เรียกว่าฉางปู้ชิง ซึ่งแปลว่าผู้ที่ไม่เคยดูหมิ่นผู้อื่น สาเหตุที่ได้ฉายานามนี้ ก็เพราะว่าพระสงฆ์รูปนี้มักจะตะโกนบอกผู้อื่นว่า นี่หุยเฉิงฟอ เธอจะบรรลุพุทธะ ซึ่งในสมัยนั้นคนที่มีอัตตาตัวตนสูง พอได้ยินเขาพูดว่าเธอจะบรรลุพุทธะ ก็เหมือนกับได้รับพุทธทำนายเนาะ ฟังแล้วก็ทนไม่ไหว ก็มักจะด่าทอกลับไปว่า ไอ้บ้า แกเป็นใคร มาทำนายฉันว่าจะบรรลุพุทธะทำไม ใครอยากได้พุทธทำนายจากแก ไปที่อื่นไป แล้วก็ขว้างไม้บ้างหินบ้างไล่ให้ไปให้พ้นทาง แล้วก็ตั้งฉายานามให้ ว่าฉางปู้ชิง ซึ่งก็เป็นที่มาของพระนามของโพธิสัตว์สงฆ์องค์นี้ในสมัยนั้นค่ะ ท่านผู้ฟังคะ พระสทาปริภูตะหรือฉางปู้ชิงผู้นี้เมื่อโดนขว้างไม้ขว้างหินใส่ก็ไม่เคยโกรธค่ะ แถมยังมักจะตะโกนกลับไปว่า เราไม่กล้าดูถูกพวกท่าน เพราะว่าท่านจะบรรลุพุทธะอย่างแน่นอน เป็นอย่างนี้อยู่เสมอ จนกระทั่งวันหนึ่งใกล้ถึงความตาย พระสทาปริภูตะก็ได้ยินเสียงของพระพุทธองค์ในสมัยนั้นค่ะ ได้แสดงสัทธรรมปุณฑริกสูตรให้ฟัง ซึ่งมีความยาวถึง 20,000 ล้านคำเป็นพระสูตรที่ยาวมากนะคะ ผู้จะทำแปลไปหมดแล้วทั้งเล่มใช้เวลาเป็นปีเลยค่ะ ซึ่งพระสทาปริภูตะจำได้หมด สามารถน้อมรับคำสอนไว้ได้ จึงได้รับอายตนะ6และอินทรีย์6อันบริสุทธิ์ และได้รับการต่ออายุไข เพื่ออธิบายสัทธรรมปุณฑริกสูตรแก่ผู้อื่นค่ะ ท่านผู้ฟังคะ นับแต่นั้นมาบรรดาผู้ที่ดูถูกขว้างปาหินทั้งหลาย ก็สนใจฟังและน้อมรับคำสอนจากพระสทาปริภูตะค่ะ ทำให้พระสทาปริภูตะสามารถบ่มสอนแปลเปลี่ยนโพธิสัตว์จำนวนมิอาจประมาณเข้าสู่พุทธมรรค พระสทาปริภูตะน้อมรับท่องอ่านพระสูตรนี้และถ่ายทอดพระสูตรอย่างกล้าหาญไม่กลัวว่าใครจะต่อต้าน และได้ค้ำจุนธรรมแห่งพระตถาคตทั้งปวงไว้ก็ด้วยสัทธรรมปุณฑริกสูตรนี่แหละค่ะ จนในที่สุดก็สั่งสมบุญกุศลสมบูรณ์และบรรลุพุทธะในที่สุด ซึ่งพระสทาปริภูตะก็คืออดีตชาติของพระศากยามุนีพุทธะค่ะ ทรงอธิบายว่าก็เพราะพระตถาคตเคยน้อมรับท่องอ่านและถ่ายทอดพระสูตรนี้จึงยังผลให้ตถาคตได้รับบุญกุศลอันมิอาจประมาณทำให้บรรลุพุทธะในที่สุดทั้งตรัสว่าผู้ที่ดูถูกพระสทาปริภูตะในสมัยนั้นล้วนตกมหานรกอย่างสาหัสและเมื่อพ้นออกมาจากมหานรกก็ยังต้องกลับมาเป็นศิษย์ของพระสทาปริภูตะอีกซึ่งก็คือพระตถาคตองค์ปัจจุบันและบุคคลเหล่านั้นในปัจจุบันก็ได้แปลเปลี่ยนและกลายเป็นพระโพธิสัตว์แล้วค่ะ ฉะนั้นแล้วจึงทรงสอนทุกคนให้น้อมรับสัทธรรมปุณฑริกสูตรเพราะนี่คือพระสูตรปลายทางที่ผู้ปรารถนาทุกคนที่ผู้ปรารถนาจะบรรลุพุทธะทุกคนเนี่ยจะต้องศึกษาค่ะแล้วก็อย่าได้พลั้งปากไปปรามาสพระสูตรหรือพลั้งปากไปปรามาสผู้ที่อธิบายพระสูตรเพราะจะเกิดบาปมหันต์แก่ตนเองค่ะท่านผู้ฟังคะทุกท่านสามารถฟังสัทธรรมปุณฑริกสูตรได้ตามลิงก์ที่ผู้จัดทำแปะไว้ให้ค่ะส่วนบทนี้ที่อธิบายมาเนี่ยนะคะคือบทที่20ค่ะ เข้าไปหากันเองในพระสูตรเนาะเพราะพระสูตรยาวมากๆค่ะสวัสดีค่ะ